ผมก็เรียนอย่างนี้นะครับ ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ เขาอาจจะเรียกได้ว่า มีประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตยเนี่ย มัน เท่าเทียมกับคำว่าพูด หรือปากเล เพราะฉะนั้นเนี่ย สถานที่ ของประชาธิปไตยเขาเลยเรียกว่าปากลามอง หรือภาษาอังกฤษก็แปลว่า Parliament ก็เป็นแหล่งที่ตัวแทนของประชาชนนั้นเข้าไปพูดกัน พูดกันนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พูดกัน แล้วถ้าเห็นไม่ตรงกันเนี่ย แล้วไม่พูดกัน ก็ลบกัน ทะเลาะกัน ตบตีกัน ฆ่าแกงกัน งั้นนั้นถือว่าไม่ใช่ประชาธิปไตย งั้นถือว่าสังคมโบราณ หรือถ้าถอยไปกันนั้นก็คือ สังคมป่าเถื่อน นะครับ เพราะฉะนั้น การพูดกันเนี่ยสำคัญมาก การพูดกันเนี่ยก็หมายถึงว่า ทำให้ความแตกต่างกันเนี่ยลดลง เพราะว่าประชาชนต้องอยู่กันได้ วิธีเดียวจะต้องพูดกันนะครับ ทีนี้พูดกันในรัฐสภาเนี่ยบางทีมันไม่พอ เพราะว่าก็มีเวลา แล้วตัวแทนของประชาชนนั้นบางทีก็พูดไม่ถูกใจประชาชน เพราะฉะนั้น <coughs> ทุกพรรคการเมืองนะครับ โดยเพราะโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็เลยเปิดเวทีให้ประชาชน เข้ามาพูดในพรรค มีอยู่ทางเดียวนะครับ พรรคการเมืองที่มาจากประชาชนต้องฟังเสียงประชาชนครับ